เจริญพร วันนี้มีคุณโยมท่านหนึ่งถามมาว่า คุณแม่ของหนูท่านเป็นคนที่มีชีวิตลำบากยากจน โดนยายทิ้ง ถูกตาทุบตี ทำอย่างไรชาติต่อไปแม่หนูจะพ้นความยากลำบากคะ โปรดชี้ทางสว่างให้หนูด้วยเถิดค่ะ คุณโยม แต่ละอย่างที่เราเจอเนี่ย มันก็มีเหตุทั้งนั้นเลยเนี่ย พุทธเจ้าพระองค์บอกว่าผลทุกอย่างย่อมเกิดขึ้นมาแต่เหตุ ก็เป็นจากวิบากกรรมในอดีตที่ท่านทำเอาไว้นั่นแหละ ถ้าไปทรมานสัตว์ ชาตินี้เราก็เจอบ้างเนี่ย บางทีเจ็บไข้ได้ป่วยบ้าง ถูกคนทำร้าย ถูกทุบตีบ้างเป็นต้น หรือว่าถ้าเกิดว่าไปทอดทิ้งลูกนี่นะ ภพต่อไปเราก็ถูกทิ้งเหมือนกัน เหมือนอย่างโคสกะเศรษฐีน่ะ ภพในอดีตตอนเกิดเป็นนายโกตุหลิก เจอทุกข์พิกภัยข้าวยากหมากแพงอดข้าวจนเปลี้ยไม่ไหว สุดท้ายเลยทิ้งลูกอ่อนไป วิบากกรรมนั้นทำให้ตัวเองถูกทิ้งทุกชาติเลยเนี่ย แต่ว่าบุญที่เคยทำไว้ในอดีตที่มีความเคารพรักในพระปัจเจกพุทธเจ้า ก็มาส่งผลทำให้คนที่มีเสียงเพราะมาก แล้วก็กลายเป็นเศรษฐีเนี่ย เพราะฉะนั้นของคุณแม่คุณโยมนะ ให้ท่านรู้เถอะว่าใครจะทิ้งท่านเนี่ย แต่อย่างน้อยท่านมีบุญคือมีลูกที่กตัญญูอย่างคุณโยมไง ยังเป็นเรื่องที่น่าชื่นใจนะ เพราะฉะนั้นคุณโยมเนี่ยไปเยี่ยมท่านบ่อยๆ ให้ความอบอุ่นกับท่านด้วยเนี่ย ให้ท่านชื่นใจ แล้วก็ค่อยๆแนะนำให้ท่านเองได้สร้างบุญ ทั้งด้วยการให้ทาน ทำบุญใส่บาตรอะไรที่ไม่เดือดร้อนทำได้ทำเถอะ แล้วก็รักษาศีล ศีลห้าเอาเป็นประจำทุกวัน ศีลแปดเนี่ย วันโกนวันพระศีลแปดได้จะดีมาก และให้ท่านเองสวดมนต์นั่งสมาธิอย่างสม่ำเสมอทุกๆวัน อย่างนี้แล้วก็บุญจะไปเจือจางวิบากกรรมในอดีตให้อ่อนกำลังลง และเป็นเครื่องเกื้อหนุนให้ชีวิตของท่านนับแต่นี้เป็นต้นไปเนี่ย พบแต่สิ่งที่ดีงาม เจริญพร